สวัสดีครับผม ผมชื่อกล้วยนะครับ ผมได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ไม่ถึงสองปีเลยนะครับผม ผมมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ จะว่าไปแล้วทุกวันนี้ ก็ยังเริ่มต้นไม่ได้เลยนะครับผม ด้วยการงาน เงินทองก็ต้องใช้จ่ายไปทุกวันทุกวัน ผมเลยรู้สึกว่าผมจะตั้งตัวยากมากครับผม ทุกวันนี้ผมได้เช่าห้องอยู่นะครับ ผมเคยคิดนะครับว่าจะไปเช่าซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่ เพราะผมคิดว่าการเช่าห้องอยู่ไปเรื่อยๆ คงจะเสียเวลาเปล่าแน่นอนเลยครับ แต่ด้วยอายุงานของผมนี่สิครับ แล้วเงินเดือนของผมมันก็ไม่พอที่จะไปเดินเรื่องเช่าซื้อบ้านในตอนนี้นะครับผม ผมเองก็เลยตัดสินใจไปเช่าห้องอยู่ รอวันที่ตัวเองพร้อมเมื่อไหร่ ผมก็จะออกไปเช่าซื้อบ้านพักหลังเล็กๆอยู่เลยทันทีครับผม ผมมีเพื่อนอยู่หลายคนที่พักอยู่ข้างๆกันครับ ห้องแถวของผมชั้นเดียวครับ และเป็นห้องแถวยาว สองแถว ประตูหน้าห้องหันหน้าเข้าหากัน ในทุกๆครั้งที่ผมได้แต่งตัวออกไปทำงาน บางวันผมก็เดินไปทำงานพร้อมกับเพื่อนๆข้างห้องของผมครับ เดินไปในระหว่างช่วงเช้า แต่ช่วงกลับมานั่น ผมก็เดินกลับมาพร้อมกับเพื่อนโรงงานหลายๆคนครับผม ชีวิตของผมตอนนั้นสนุกมาก ผมมีชีวิตที่อิสระมากเลยครับผม ผมพักอยู่ในห้องคนเดียว เพราะความเป็นโสด ผมยังไม่มีแฟนครับ ผมได้ออกจากบ้าน เพื่อจะมาหาเงินใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ผมครับ ผมคิดไปคิดมาแล้วก็สงสารตัวเองอยู่เหมือนกัน ยังไม่มีครอบครัวกับเขาเลย แต่ก็มีหนี้เป็นแสนแล้ว โดยว่าพ่อกับแม่ของผมนั้นได้ยืมหนี้ยืมสิน ไปทำธุรกิจที่บ้านนะครับผม ด้วยเงินทองก็อย่างว่าล่ะครับ มันหายากมาก ผมทั้งจะหาเงินใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ ทั้งจะหาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเอง มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับสำหรับผม แค่ผมทำงาน กินค่าแรงรายวัน ขั้นต่ำ มันก็ไม่พอ ที่จะเหลือเก็บหรอกนะครับผม ด้วยผมนั้นจบแค่ม สาม เองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มองเห็นภาพลักษณ์ของผมบ้าง เมื่อผมมาใช้ชีวิตแบบนี้ตามลำพัง ชีวิตในห้องเช่าผู้ชายหนุ่มโสดอย่างผม จะมีใครบ้างล่ะครับ ที่จะมาสนใจบ้าง หญิงสาวอยู่ข้างห้องของผมก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม มาจากต่างจังหวัด ต่างพ่อต่างแม่ มาเช่าห้องอยู่เหมือนผมนี่แหละครับผม ผมก็คิดไตร่ตรองดูตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าผมจะเดินเข้าไปจีบใครสักคน จะมีใคร ครั้นตอนเย็นๆ เมื่อผมเลิกงานกลับมาที่ห้องทีไร ผมก็จะแวะไปที่ร้านค้า ผมเจอป้าคนหนึ่งครับ แกทำกับข้าวถุงสำเร็จรูป ที่ผมชอบซื้อกินอยู่บ่อยๆครับ ผมชอบฝีมือของแกนะครับผม ป้าคนนั้น แกมีชื่อว่าป้าจิ๋มนะครับ ป้าดูเหมือนว่าจะอายุราวๆประมาณสี่สิบกว่าได้ ผมค่อนข้างจะรู้จักแกดี เพราะผมนั่นเป็นขาประจำซื้อกับข้าวของแกนั่นเองล่ะครับผม กับข้าวถุงของแกมีหลากหลายเมนูที่ให้เลือก มีเป็นสิบสิบอย่างเลยนะครับ ที่แกได้ทำขึ้นมาวางไว้ที่โต๊ะ หน้าร้านของแก แกเป็นผู้หญิงที่ยิ้มเก่ง พูดเก่ง สมแล้วกับที่แกเป็นแม่ค้าขายกับข้าว แถวแถวห้องพักของผมก็ล้วนแต่มีคนติดใจฝีมือแกล้วนๆเลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า ผมรู้สึกถูกชะตากับป้าจิ๋มคนนี้มากเลยนะครับ เวลาผมไปซื้อกับข้าวกับป้าจิ๋มทีไร ป้าจิ๋มก็มักจะพูดหยอกล้อผมเล่นอยู่บ่อยๆ คงเห็นว่าผมเป็นคนโสดยังไม่มีครอบครัวมั้งครับ ไม่เหมือนคนอื่นๆที่มีครอบครัวแล้ว แกเลยกล้าพูดแซวผมอยู่เรื่อยๆนะครับผม ผมเองก็เป็นคนขี้เขินซะด้วยสิ เวลาเห็นป้าเขายิ้มให้ทีไร ผมก็มักจะหลบสายตาแกทุกครั้งเลยนะครับผม ดูเหมือนว่าแกจะดีกับผมจนเกินไป จนบางครั้ง ผมก็เขินอายแก บางทีผมก็ไม่กล้าไปซื้อกับข้าวถุงกับแกเลยทีเดียวครับ แต่ด้วยความว่าบ้านเช่าของผมอยู่ห่างจากตลาดมากเลยนะครับ ถ้าขับรถไปซื้อก็คงเสียเวลา ผมต้องการเวลาเร่งด่วน เร่งรีบ ความสะดวกสบาย ผมก็ไม่มีทางเลือก ผมได้แวะซื้อกับข้าวถุงร้านป้าจิ๋มอยู่เป็นประจำ อย่างนี้ทุกวันละครับผม มันง่ายและสะดวกดีด้วย ผมเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงห้องเช่าของผมแล้ว แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผมรู้สึกสบายมากขึ้น เหมือนผมมีชีวิตคู่อยู่ในห้องเช่าเลยนะครับผม ผมเลิกงานกลับมา เหมือนกับว่ามีแม่บ้าน หรือว่ามีแฟนมาทำกับข้าวไว้ให้ผมกินอย่างนั้นล่ะครับ ผมมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆ เมื่อผมได้แวะซื้อกับข้าวร้านป้าจิ๋มแล้ว ผมรู้สึกโล่ง สบายใจมากกว่าครับผม มันเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละ ผมเคยคิดนะครับว่า ถ้าป้าจิ๋มแกเลิกขายของแล้ว ผมจะไปพึ่งหาใคร ในเวลาช่วงเร่งรีบของผม ช่วงเวลาเร่งแต่งตัวตัวเอง รีบเข้าทำงาน ให้ทันแปดโมงเช้า หรือช่วงเย็นๆที่ผมเลิกงานมาเหนื่อยๆผมก็ได้อาศัยป้าจิ๋มนี่แหละครับ คอยช่วยเหลือในทุกเรื่อง ป้าจิ๋มวันนี้ผมขอกับข้าวสามถุงนะครับ อ้าว ทำไมวันนี้ เอาเยอะเลยล่ะ กินหมดเหรอ เสียงป้าจิ๋มถามผมกลับมา ผมก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับว่า แกถามออกมาแบบนี้มันหมายถึงอะไรเพราะแกถามผมอยู่ทุกวันทุกวันจนผมชินหูของผมแล้วครับ ป้า ผมน่ะซื้อกับข้าวป้าไปทีไรผมกินหมดทุกทีเลยนะครับป้าป้าไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ผมอ่ะชินกับรสชาติ อาหารของป้าแล้ว เหรอกล้วยป้ารู้ ป้าเห็น ว่ากล้วยน่ะติดใจฝีมือการทำอาหารของป้า ป้าเห็นกล้วยมาเป็นขาประจำของป้าทุกเช้าทุกเย็นเลย อืม ป้าถ้าไม่ได้ลูกค้า วี ไอ พี อย่างกล้วยแล้วก็ป้าคงจะแย่มากกว่านี้แน่นอนเลย ทุกคนเขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว บางคนเขาก็ซื้อไปทำกินเอง ส่วนมากแล้วป้าก็จะได้ขายกับข้าวให้แต่หนุ่มโสด อย่างกล้วยนี่แหละ ก็ไม่แน่นะครับป้า บางคนมีครอบครัวแล้วอาจจะเบื่อ และเหนื่อยจากการทำงานไม่อยากจะทำกินเองก็หันมาซื้อกับป้า ก็มีนะครับ อันนั้นมันก็ส่วนน้อย ที่ป้าเคยเห็น มันไม่ค่อยบ่อยเหมือนกับกล้วย อย่างที่ป้าบอกนี่แหละ กล้วยเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของป้าเลยนะ ถ้าวันไหนกล้วยมีทางไปที่ดีกว่านี้แล้วได้มาลาออกจากงาน อยู่แถวๆนี้ ป้าคงขาดลูกค้า วี ไอ พี อย่างกล้วยแล้วล่ะ เอ้ย ว่าแต่กล้วยอย่าเพิ่งลาออกกันแล้วกันนะ อยู่กับป้าที่นี่ อยู่นานๆป้าจะได้ มีเพื่อนไม่เหงาน่ะ ครับป้า ผมไม่ลาออกจากที่นี่ง่ายๆหรอกนะครับผมผมคิดว่าโรงงานที่ผมทำเนี่ยเหมาะกับผมแล้วนะครับ อีกอย่างผมก็จบแค่ม สาม เองนะครับป้าผมจะเอาวุฒิที่ไหนไปสู้ทำงานที่อื่นล่ะครับ ทุกวันนี้ผมรู้ว่างานน่ะมันหายากมาก แถมยังต้องใช้วุฒิอีกนะครับป้า วุฒิผมก็ ไม่สูงด้วยมีแค่ม สาม เอง เออเอาน่าป้าเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ ป้าจิ๋มคนนี้ก็จะอยู่ขายของ ให้กล้วยหรือ เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ได้หยิบซื้อสะดวกสบายอยู่อย่างนี้แหละว่าแต่กล้วยน่ะอย่าเปลี่ยนใจก็แล้วกันล่ะอย่าเพิ่งลาออกจากงานหนีป้าไปล่ะ ป้ากลัวคิดถึง เดี๋ยวทนไม่ไหวสักวันหนึ่ง อืม เอาเป็นว่า วันนี้เอาสามถุงไปนั่งกินคนเดียวเหรอ มีใครไปกินเป็นเพื่อนหรือเปล่าล่ะ ไม่มีหรอกครับป้า ผมนั่งกินคนเดียวทุกวันเลย ทั้งเช้าทั้งเย็น ก็ผมโสดนี่ครับป้า จะให้ใครไปนั่งกินด้วยล่ะ อ้าว ทำไมไม่ลองชวนเพื่อนร่วมงานไปกินด้วยล่ะ เพื่อนในโรงงานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอ โอ้ยเขามีครอบครัวกันหมดแล้วครับป้า ก็เหลือแต่ผมนี่แหละยังไม่มี เพื่อนร่วมงานก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานนะครับ เวลาเลิกงานก็เป็นคนอื่น เขามีครอบครัวกันหมดแล้ว เขาก็ไปกินอยู่กับครอบครัวของเขาละป้า อืม เหรอจ๊ะ กล้วย ถ้าเมื่อไหร่ อยากมีเพื่อนกิน ก็มากินอยู่ที่ร้านป้าก็ได้นะ เดี๋ยวป้าจะนั่งกินเป็นเพื่อน เอาอย่างนั้นเหรอครับป้า ทำไมป้าดีกับผมจังเลยล่ะครับป้า โอ๊ย เรามาอยู่ที่นี่ ต่างคนต่างมาเช่าห้องอยู่ ป้าก็มาเช่าห้องอยู่เหมือนกัน ป้าไม่ชอบทำงานโรงงาน ป้าเลยผันตัวเองมาเป็นแม่ค้านี่แหละ ป้าชอบการค้าขายน่ะ ยิ่งขายกับข้าว เป็นของตัวเอง ป้ายิ่งชอบใหญ่เลย มันไม่ปวดหัวดีน่ะ แค่ใช้ฝีมือการปรุงอาหารได้ลงตัว แค่นี้ป้าก็ขายได้แล้ว ไม่ต้องไปใช้สมองทำงานให้ปวดหัว เป็นลูกน้องของใคร เป็นเจ้านายตัวเองดีกว่ามั้ง ว่าไหมกล้วย มันก็จริงของป้านะครับ ป้าพูดอีกก็ถูกอีก ผมก็ชอบเป็นเจ้านายของตัวเองเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ผมจะ ตั้งตัวได้ก็ไม่รู้ป้า ผมกำลังหาเงินใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ของผมอยู่ ท่านยืมเงินไปทำธุระนะครับ ก็ผมก็ได้ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ใกล้จะหมดแล้วล่ะครับป้า แล้วผมก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองตั้งหลักได้ แล้วผมก็จะผันตัวเองไปทำอาชีพของตัวเองนะครับป้า อาชีพที่กล้วยฝันอยากจะทำมันคืออาชีพอะไรเหรอกล้วย บอกป้ามาสิ โอ้ย ผมน่ะเหรอครับป้า ความรู้ก็ไม่มีการศึกษาก็น้อย ผมคงหนีไม่พ้นจากการค้าขายหรอกนะครับป้า ดีมากเลยจ้ะกล้วย ป้าดีใจด้วยนะ ที่กล้วยคิดได้แบบนี้ คนเราน่ะทำมาค้าขายขึ้น มาถูกทางมันก็รวยเร็ว ป้าสนับสนุนเต็มที่นะ ถึงวุฒิของเรามันน้อยก็จริง แต่ความสามารถของเราอ่ะเยอะ ไม่มีใครรู้มากเท่ากับตัวของเราเองหรอกนะ กล้วย จำคำป้าไว้สิ ครับผม ถ้างั้น ผมจะพยายามนะครับป้า ขอกำลังใจด้วยนะครับป้าจิ๋ม ได้เลยจ้า ป้าให้กำลังใจกล้วยเสมอนะ อืม กล้วยอ่ะเป็นคนที่น่ารัก ป้ารู้สึกถูกชะตายังไงบอกไม่ถูกเลย อืม อัธยาศัยดีแบบนี้ ยิ้มเก่งแบบนี้ แล้วก็ใจดีอย่างกล้วยแบบนี้ คงอีกไม่นานหรอกมั้ง สาวๆก็จะมาติดแล้ว โถป้าให้มันจริงเถอะนะครับ ผมน่ะ รอคอยวันนี้มานานแล้วนะครับป้า อยากจะมีคู่กับคนอื่นเขาเร็วๆ จะได้มีคนมาหาตังค์ช่วยนะครับป้า แหม ป้าพูดเรื่องสาวๆ เรื่องคู่ครองหน่อยก็เข้าทางกล้วยเลยนะ ขอให้ได้คู่ครองเร็วๆหลักกล้วย ครับผม ป้าจิ๋ม ถ้างั้นผมขอเอากับข้าวไปกินที่ห้องก่อนนะครับ มื้อนี้ผมขอตัวนะครับป้า เอาไว้วันหลังก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมากินที่ร้านป้านะครับผม ได้เลยจ้า กินข้าวให้อร่อยนะกล้วยนะ ครับผม จากนั้นผมก็เดินออกจากร้านป้าจิ๋มไปนะครับผม ผมเดินไปที่ห้องของตัวเอง ด้วยกับข้าวถุงที่ป้าจิ๋มได้ใส่ถุงให้ผมสามถุง ผมได้นำไปที่ห้องของผมด้วย พร้อมกับน้ำดื่มอีกหนึ่งขวดที่ผมได้ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว ผมได้คุยกับป้าจิ๋มทีไรผมรู้สึกสบายใจครับ วันนี้ผมรู้สึกอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะครับผม เมื่อได้คุยกับป้าจิ๋มทีไรผมรู้สึกสบายใจทุกทีครับ เหมือนกับว่ามีใครมาช่วยระบายความรู้สึกของผม มารับฟังปัญหา มาออกความคิดเห็นช่วยให้ผมคิดอะไรออกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ผมเริ่มหูตาสว่าง เมื่อได้รู้จักกับป้าจิ๋มมาพักระยะหนึ่ง เมื่อผมใช้ชีวิตประจำวันของผมแบบปกติ ตื่นเช้ามาแต่งตัวไปทำงาน ตกเย็นมาเลิกงานกลับมา ผมก็แวะร้านป้าจิ๋มอยู่ทุกวันนะครับผม ป้าจิ๋มตั้งร้านอยู่หน้าปากซอย ทางผ่านเข้าห้องเช่าของผมเองครับ เมื่อวันไหนผมเลิกดึก ผมก็จะโทรมาบอกป้าจิ๋มว่าให้จัดกับข้าวถุงไว้ให้กับผมเหมือนเดิม ป้าได้อำนวยความสะดวกให้กับผมแบบนี้ ในทุกๆคืนครับ เมื่อผมทำโอที ป้าไม่เคยทำให้ผมได้ผิดหวังเลย เพราะกับข้าวแต่ละเมนู ป้าได้เลือกสรรหาแต่เมนูอร่อยๆไว้ให้ผมกินครับ ผมเลยไม่เคยผิดหวังจากป้าจิ๋มเลย อยู่มาวันหนึ่ง ผมเกิดไม่สบาย มีไข้ ตัวร้อน แล้วปวดหัวอย่างแรง ดีที่ผมมียากินอยู่ในห้องอยู่เป็นประจำ อาการของผมพอทุเลาลงบ้าง แต่แล้วมันก็ทำให้ผมได้หยุดงานครับ เพราะวันนั้นผมลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียว ผมรู้ตัวว่าวันนี้ผมคงได้หยุดงานอีกหนึ่งวัน และผมก็จะพักผ่อนให้เต็มที่ วันนั้นผมนอนอยู่ในห้องทั้งวันเลยครับผม แล้วผมก็ไม่สามารถออกไปซื้อกับข้าวกินเองได้ วันนั้นผมนอนพักผ่อนอยู่อย่างเงียบๆ จนเวลาประมาณสี่โมงเช้าได้ครับผม ผมนอนแบบขี้เซามากๆเลยครับ ผมไม่อยากจะลุกออกจากห้องไปไหนเลย วันนั้น ผมต้องการพักผ่อนมาก จนผมได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้องผม แล้วผมก็เข้าใจว่าเพื่อนร่วมงาน ที่ได้รู้ข่าวว่าผมไม่สบาย เขาจะมาดูอาการของผมครับ และแล้วผมก็เดินไปเปิดประตู เมื่อผมเปิดประตูออก ผมก็ไม่คิดเลยว่า อ้าว กล้วย ไม่ได้ไปทำงานหรอกเหรอ ไม่ได้ไปครับป้า ผมไม่สบายนะครับ ไม่น่าล่ะ ป้าไม่เห็นกล้วย ไปซื้อกับข้าวป้าเลย ป้าก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ว่าเช้าวันนี้กล้วยหายไปไหน ได้ยินแต่คนข้างห้องเช่ากล้วยบอกว่ากล้วยไม่สบายน่ะ อืม อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ป้าเลยนะ ป้าเอากับข้าวมาฝากกล้วยน่ะ คือป้าเป็นห่วง ครับผม ขอบคุณมากนะครับป้า แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ อาการดีขึ้นหรือยัง กินยาหรือยัง ผมกินตั้งแต่เช้าแล้วครับผม อ้าว เหรอ แล้วรู้สึกดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นนะครับป้า แต่ว่ายังไม่หายปวดหัวเลย อ้าวนี่ กินข้าวเถอะนะ ป้าเอากับข้าวมาให้เนี่ย แล้วป้าขอตัวเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ย ได้สิครับป้า เข้ามาเลยครับ จากนั้นผมก็เชิญป้าเข้าห้องของผมครับ ผมนอนอยู่ห้องคนเดียว ในห้องของผมมีที่นอนนุ่มๆ ที่ผมได้ซื้อมานอนส่วนตัว ความกว้างก็ประมาณห้าฟุตได้ครับผม ผมชอบที่นอนประมาณห้าฟุต มันกำลังนอนพอดีพอเหมาะสำหรับผมได้นอนคนเดียว เพราะผมรู้ตัวเองดีว่าผมชอบนอนดิ้นตอนกลางคืนครับ ป้ามาเห็นสภาพของผมแล้ว ป้าคงจะคิดในใจว่า ห้องของผมรกแน่นอนเลยนะครับผม ก็ทำยังไงได้ล่ะครับ ห้องคนโสดก็เป็นแบบนี้แหละครับผม ผมได้กลับไปที่นอนของผมอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนั้นผมปวดหัวมาก เพราะผมไม่สบาย ผมก็เห็นป้านำกับข้าวไปจัดใส่จาน ที่ระเบียงห้องของผมนะครับ เพราะผมจัดครัวของผมเล็กๆไว้อยู่ที่ระเบียงห้อง เพราะห้องของผมมันเป็นห้องแคบๆสี่เหลี่ยมกระทัดรัดเอง มันไม่ได้กว้าง ใหญ่พอที่จะมองไม่เห็นป้า ผมมองป้าจิ๋มอยู่ตลอดนะครับ ว่าป้าจิ๋มทำอะไรให้ผมบ้าง อันดับแรก ป้าเดินเข้าไปที่ระเบียงห้องของผม เพื่อจะไปจัดสรรหาถ้วยชาม มาใส่กับข้าวถุงที่ป้าได้เอามาส่ง ป้าจิ๋มเทกับข้าวใส่ถ้วยชามอย่างละเมนู ป้ารู้สึกจะพิถีพิถันเน้นความสะอาดกับผมมากๆเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะล้างถ้วยล้างชามไว้แล้วก็ตามแต่ ป้าจิ๋มคงมองเห็นว่าความละเอียดอ่อนของผู้ชายคงไม่เท่าผู้หญิง ดูเหมือนว่าป้าจิ๋มจะสะอาดกว่าผมเยอะเลยนะครับ สมแล้วกับที่เป็นแม่ค้าเก่า ที่ผม ไว้วางใจได้ครับผม เมื่อป้านำกับข้าวจัดใส่จานให้ผมไว้เรียบร้อยแล้ว กล้วย ลุกขึ้นมากินข้าวสิ ป้าจัดกับข้าวไว้รอแล้วนะเนี่ย ลุกขึ้นได้ไหม เมื่อป้าเห็นผมยังนอนอยู่ที่นอนอยู่ที่เดิม ผมมีอาการปวดหัวและสับสนมากในตอนนั้น ไหนกล้วย ป้าขอแตะดูหน้าผากหน่อยสิ ตัวร้อนเยอะไหม เมื่อป้าขอแตะหน้าผากดู เนื้อตัวของผมตอนนั้นมันร้อนจี๋เลยนะครับ อุ๊ย ร้อนมากเลยนะกล้วย ป้าว่าไปหาหมอดีไหม ไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวครับป้า ผมกินยาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย ผมก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ เออ ถ้ามั่นใจว่าไหวก็ลุกขึ้นมากินข้าวเร็ว เดี๋ยวป้านั่งกินเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ กล้วยจะได้กินข้าวอร่อยๆ แล้วจะได้กินยาตามไปด้วย จะได้อาการดีขึ้นมากกว่านี้ไงล่ะ ครับผม เมื่อผมได้ยินป้าพูดแบบนั้น ผมก็พยายามประคองตัวเองลุกขึ้นมากินข้าวกับป้า ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอายป้าเลยนะครับ เมื่อป้ามาที่ห้องของผม ผมแต่งตัวตามสบาย สวมใส่กางเกง บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นหนุ่มโสดอยู่ในห้อง แต่ป้าจิ๋มนั้นก็มองเห็นความดีของผม เพราะผมนั้นไม่เหมือนใครครับ ผมไม่ชอบไปสุงสิงกับเพื่อน และไม่ชอบไปดื่มข้างนอกกับเพื่อน ผมเลิกงานแล้วกลับห้อง เลิกงานกลับห้อง ผมทำตัวแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกๆวัน จนป้าจิ๋มได้เชื่อใจผมครับ ผมเลยเชื่อว่าป้าจิ๋มมองเห็นนิสัยของผม ตรงนี้แหละครับ ป้าจิ๋มเลยกล้าแสดงออกกับผมมาก แล้วดูเหมือนว่าป้าจิ๋มจะรักผม เหมือนลูกคนหนึ่งเลยครับผม ผมก็รู้สึกได้ว่า ผมรักป้าจิ๋มเหมือนแม่ผมคนหนึ่งเหมือนกัน ยิ่งเห็นป้าจิ๋มมาดีกับผมแบบนี้ ผมยิ่งรักป้าจิ๋มมากขึ้นทุกวันทุกวันครับผม ความรู้สึกของผมมันดีขึ้นเรื่อยๆกับป้าจิ๋ม จนผมมาเห็นวันนี้แหละครับผม ที่ป้าจิ๋มได้มาดูแลผมถึงที่ห้อง ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนป้าจิ๋มยังไงดี จนผมกับป้าจิ๋มได้ทานข้าวด้วยกันจนอิ่ม แล้วผมก็ได้ทานยา ตามที่ป้าจิ๋มบอก จากนั้นผมก็ได้ หันไปนอนอยู่ที่นอนของผมเหมือนเดิมครับ เพราะผมปวดกล้ามเนื้อตามตัวไปหมดเลยนะครับ ผมคงจะลุกเดินช่วยอะไรป้าจิ๋มไม่ได้มากสักเท่าไหร่ ผมเลยขอตัวไปนอนอยู่ที่นอนเหมือนเดิม แล้วผมก็นอนมองดูป้าจิ๋มทำความสะอาด ทำการล้างถ้วยชาม เก็บไว้ให้เรียบร้อย ผมยิ้มและดีใจมาก ในใจของผมคิดว่า ถ้าผมได้ป้าจิ๋มเป็นเมีย คงจะดีมากกว่านี้ ถ้าป้าจิ๋มเป็นคนรุ่นราวเดียวกันกับผมแล้วก็ ผมคงจีบป้าจิ๋มแล้วเป็นแน่ ผมคิดอยู่ในใจของผมอยู่เสมอครับ แต่เมื่อมาคิดดูอีกที ว่าทุกวันนี้สมัยใหม่แล้ว ผมคิดว่าตัวเลขมันไม่สำคัญ ผมน่าจะลองดูบ้างกับสาวแก่อย่างป้าจิ๋มครับผม ถึงแม้ว่าป้าจิ๋มจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่ของผมก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนี่ครับผม เพราะผมมองเห็นความดี ความดูแลเอาใจใส่ ป้าจิ๋มก็ไม่ด้อยไปกว่าแม่ของผมหรอกครับ สักพักหนึ่ง ผมก็เคลิ้มหลับไป โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองหลับไปเมื่อไหร่ จนกระทั่งผมลืมตาตื่นขึ้นมา ผมก็เห็นแต่ป้าจิ๋มนอนอยู่ข้างๆผมแล้วครับผม ไม่รู้ว่าตอนนั้นป้าจิ๋มจะทำอะไรให้ผมบ้าง ผมรู้แต่ว่าตั้งแต่ผมรู้สึกตัวขึ้นมา เนื้อตัวของผมมันชุ่มฉ่ำไปหมดเลยครับ เหมือนป้าจิ๋มจะเช็ดตัวให้ผมซะงั้น ผมนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ ถึงขนาดป้าจิ๋มได้เช็ดตัวให้ ผมยังไม่รู้สึกตัวเลย สงสัยเกิดจากผมได้กินยา แล้วมีผลข้างเคียงทำให้ง่วงมากเกินไปนะครับ ผมเลยหลับไม่รู้สติสตางอะไรเลย ป้าจิ๋ม ผมเห็นป้าจิ๋มนอนอยู่ข้างๆแบบนี้ แล้วเห็นป้าจิ๋มทำให้ผมได้มากมายขนาดนี้ ผมยิ่งรักป้าจิ๋มมากครับ แล้วมันทำให้ผมอดใจไม่ได้เลย ที่จะหันไปกอดป้าจิ๋มอยู่ข้างๆ ผมรู้สึกอบอุ่นมาก เมื่อมีป้าจิ๋มมานอนอยู่ข้างๆผม มาคอยดูแลผมอย่างเหมือนลูกเหมือนหลาน ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าป้าจิ๋มจะคิดอะไรกับผมไปมากกว่านี้ ผมรู้แค่ว่าผมรักป้าจิ๋มครับ